ความชัดเจน
ที่ไม่ชัดเจน
ที่ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่คิดว่าก็ จากที่ถามว่าไปต่อหรือพอแค่นี้
<laughs> ครับ
ดูท่าทางจะได้ไปต่อจริง
ยังไม่กล้าพูด
ๆ จริงเหรออ๋อ จากมุมนี้น่ะคนนอกเนี่ย
มันเบามาก
เราคิดว่าน่าจะไปต่อ แต่ไปไปมาๆคุณป๊อปวงใน
ครับ มันเหมือนไอ้นี่เลยนะตาชั่ง ตลาดเลยนะไอ้ไม่ถึงกิโล
เอ๊ะจะเข้า
ขาดไปนิดนึง
จะหรือเปล่านะจะยังไง
โอ้โหมัน
เดี๋ยวน่าสนใจ
เหลื่อมมากเลยนะ
จะได้ถามป๊อปว่าทำไมป๊อปมองว่าไม่แน่ใจ
อันนี้ผมไม่ได้มองเองหมายถึงว่า
ใช่ใช่ใช่ทำไมแบบถึงมัน
จากที่
มีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจ เพราะว่า จากนี่คือคนเสพข่าวจากข้างนอกที่อ่านดูก็ดูเป็นบวก
ครับ
ดูประชุมแล้วไม่น่ามีนี่เราพูดถึงอนาคตของเอริค เทนฮากกันอยู่นะคะ ก็ไปเริ่มที่ เอาไงดีไปฝั่งแมนเชสเตอร์เขามีประเด็นใหญ่ทั้งสองทีมเลยนะ
บอร์ดบริหาร ครับ
ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนแล้วกันนะ
ก็คือเมื่อวานนี้นะครับตามกำหนดการโอ้อันนี้มาตอน ประมาณเกือบ1 ทุ่มบ้านเรานะครับคลิปนี้ถ่ายโดย2ช่องก็คือ ITV ฟรีทีวีของอังกฤษไม่ใช่ ITV บ้านเรานะ <laughs> แล้วก็ทางฝั่งของ Sky Sport นะครับไปยืนรอหน้าสำนักงานของปีศาจแดงที่ลอนดอนไนท์บริดจ์นะครับปรากฏว่าบอร์ดบริหารก็เดินลงจากรถมาเซอร์เจมส์แรดคลิฟ เซอร์เดฟเบรฟอร์ดแล้วก็คนสุดท้ายก็คือแดนแอชเวิร์ธเข้าไปประชุมกันผลการประชุมออกมาแล้วนะครับ ไม่มีรายงานการประชุมลืมเลขาลืมไว้ที่ห้อง <laughs> Do you have a minute
ไม่มี
เนี่ยบอกถามคุณนินาดีกว่าภาษาอังกฤษเนี่ย minute แปลว่านาทีฮะ
แต่ว่ามันจะมีเป็นเหมือนกับมีเป็นรายงานการประชุมก็ได้เหมือนกัน
แต่ว่าในภาษาของการประชุม minute มันคือรายงานการประชุม Where is the minute
ไม่มี
ไม่มี รายงานการประชุมสุดท้ายไม่มีนะครับประชุมกัน6ชั่วโมงนะครับผมเล่าให้คุณผู้ชมตั้งต้นไปตั้งแต่วันจันทร์ก่อน เมื่อวานอังคารใช่ป่ะย้อนกันไปวันจันทร์เนี่ยที่มีภาพเซอร์อเล็กประชุมกับโจเอลเกลเซอร์ อันนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วประชุมเรื่องโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ประชุมเรื่องสนามแล้วมีแกรี่เนวิลด้วยว่าจะเอายังไงซึ่งพอมันมาจนถึงเมื่อวานเนี่ยครับในห้องประชุมก็บอกวาระต่างๆเนี่ยมันคือ
เรื่องสนาม
monthly มันคือการประชุมประจำเดือน แต่ว่าปกติครับ พวกตระกูลเกลเซอร์ไม่เคยเข้า จะเข้าต่อเมื่อมีวาระสำคัญ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยไปด้วย
ไปด้วย
นะครับทีนี้6 ประชุมไอ้6ชั่วโมงในการประชุม ไม่มีการรายงานข่าวใดทั้งสิ้นครับพวกบรรดาเทียต้นๆวงในเงียบเป่าสากหมดทุกคน เพราะว่ามี ทางฝั่งของ The Times บอกว่าบอร์ดบริหาร2คนออกประตูหลังแล้วขึ้นรถไปเลยนอกนั้นนี่คือหาตัวไม่เจอ ออกเป็น back door เป็น back door ไป
หนีออกไปอีกทางหนึ่ง
นี่ไว้โอ้โหนี่ไง
นี่ โหแล้ว
Sport Corner ไม่ธรรมดา
สื่อก็ไม่ธรรมดานะ
ไอ้นี่ก็ไปหามาได้โอ้โหโรคจิตไม่แพ้สื่ออังกฤษ เนี่ยฮะแล้วก็ขึ้นรถออกไปเลยครับ ความหมายก็คือไม่มีใครพูดกับสื่อแม้แต่หนึ่งคนหนึ่งประโยคหรือแม้กระทั่งหนึ่งคำ
คือตั้งใจเลี่ยงไปเลยด้วยว่าแบบ
ไปเลยครับ ได้แต่ไปดูวาระ
เอาแล้วอย่างนี้ ข่าวที่บอกว่าจะได้อยู่ต่อมาจากไหนเป็นการคาดการณ์เหรอ
เปล่าครับแค่นับ current นะฮะ ปัจจุบันนะตอนนี้คือยังไม่ไล่ก็เลยได้อยู่ต่อไง
อื
ตีความแค่นั้นเองไอ้ยังอยู่คือณตอนนี้
ม อืมน่าสนใจ
ยังรอดอยู่ แต่อีกหนึ่งคุณอย่าลืมนะ FIFA Week เนี่ย มัน10 กว่าวันนะครับ
ใช่ฟีฟ่าวีก็มีคือกลับมาอีกทีนู่นนะยี่แถว19-20 ตุลาอะไรแถวๆนั้นอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เวลาที่เหลือเนี่ยพฤหัสบดีศุกร์
อืม
หรือจะเป็นจันทร์หน้า
อืม ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้หมด
เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดครับ
อืม
ณตอนนี้เป็นแบบนี้
อืม
นะครับก็ ยังไม่มีการรายงานใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะมาจาก Telegraph The Times The Athletic ทุกคนเงียบหมดเลยครับเพราะว่าถ้าเขียนออกไปโดนลด
อืม
tier แน่นอน
อืมเพราะว่าเกิดแบบเฮ้ยอยู่ต่ออ้าวเขียนไปเกิดปลด
ความหมายก็คือ ใช่ครับ
งานกลายเป็นว่าพวกผู้สื่อข่าวที่โอ้โห tier สูงๆอย่างนี้อ้าวไหนบอกไม่ปลดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ผมว่าจะมีแค่ Sky Sports อะที่เขาแบบ รายงานว่าเทนฮากน่าจะได้อยู่ต่อนะเป็น opinion เป็นความคิดเห็นของเขาแต่นอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีการจัด
อืม
tier นักข่าว
อืม
ไม่ชัวร์ไซมอนสโตนเงียบ BBC เงียบเงียบหมดเลยความหมายคือเอาอย่างนี้ฮะไม่ต้องเดาไปเองนะตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจ
อืม
จบแค่นี้
คือยังเป็นไปได้ไหมว่าคนที่จะมาแทนยังตกลงกันไม่ได้ว่าจะเอาใคร
สูญญากาศอยู่
เพราะถ้าเอาออกตอนนี้แล้วยังไงอะใครมาทำแทนอะ
ใช่ครับ จริงๆเมื่อวันจันทร์นะผมเห็นอยู่3ข้อนะที่
อืม
บอร์ดบริหาร คุณผู้ชมก็คงสงสัยเหมือนเราใช่ป่ะว่าคุณอยู่อันดับ14คุณยังลังเลอะไรในการปลดใช่ไหมจริงๆเขามีพวก
อืม
นักข่าว list มา3ข้อข้อที่1คือปลดกระทันหันเพราะว่าวางแผนมาแล้วตั้งแต่ต้นซีซั่นมันแค่2 เดือนเองไง
อืม อืม
ข้อที่2นี่คือเรื่องของเงินชดเชยและเงินต้องไปจ้างโค้ชใหม่
อืม
มันเงิน2 budget นะครับ
อ่า
แล้วข้อที่3ก็คือตัวแทนครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นข้อที่3เนี่ย
อืม
ระดับ ทำงานมานานเขาเริ่มรู้แล้วว่า
อืม
ไม่งั้นนะผมถึงบอกเมื่อวานนี้รุดแต่น่าสงสาร
อืม
มาแบบช้าไปหน่อย ประสบการณ์มันมีแล้วไงว่าถ้าจ้างเหมือนเดิมก็จะได้
ค่ะ อืม ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนไม่ต่างจากเดิม
เผลอๆอาจจะแย่กว่าโอเล่เปล่าไม่รู้นะ แต่ประสบการณ์เขาแค่น้อยกว่าโซชาไง
อืม ค่ะ
รุดก็เลยไม่ได้รับการพิจารณาสักที
ก็กลายเป็นว่าชัดเจนที่ยังไม่ชัดเจน
ใช่ครับยังไม่มีเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะสูญญากาศยังไม่มีการตัดสินใจว่า
เออ
จะรับนายกไหมประมาณนี้
<laughs> ยังรออยู่
<laughs> ยังรออยู่
นะคะ แต่ว่า
เท่านี้ฮะ
มาดูฝั่งของคนที่เคยรับหน้าที่นี้บ้างทางเดวิดมอยส์นะคะก็บอกออกมาแสดงความเห็นใจทางด้านของเทนฮากที่มีความกดดันมหาศาลเลยในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะโดยมอยส์เองก็เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนนะ
ครับ
โดยตอนนั้นน่ะคือรับหน้าที่ต่อจากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเลยอะตอนนั้น แล้วคือแบบ แล้วท่านเซอร์ก็เลือกมาเองไงกดดันกว่านี้อีกนะคะ
กดดันกว่านี้อีก อืม
ซึ่งมอยส์บอกว่าสถานการณ์ของเอริกเทนฮากเนี่ยผมเคยอยู่ที่นั่นและรู้เรื่องดี ตัวผมเองรู้ว่านี่คือสโมสรที่น่าเหลือเชื่อมีความกดดันมากมาย แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย นี่เป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมันถูกพูดถึงไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหนในโลก แล้วก็มันมาพร้อมกับแนวคิดที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการชัยชนะ กองเชียร์อยากจะชนะ และผู้จัดการทีมทุกคนที่เข้ามารับงานก็ต้องทำทีมให้ชนะเท่านั้น
ใช่ อืม
มันก็เข้าใจได้นะโหเป็นแบบพอทีมใหญ่คนจับตาดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ส่วนทางฝั่งของเวนรูนี่นะคะ ล่าสุดเนี่ยก็ออกมาพูดประมาณว่าเฮ้ยเอาจริงๆนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนเนี่ยก็ต้องยกระดับผลงานตัวเองออกมาให้ดีกว่านี้
อืม
นะโดยเนี่ยอย่างแบบคือมันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากแหละใช่แล้วก็ตัวของเทนฮากก็รู้ถึงสถานการณ์นี้ดีแล้วก็หวังว่าเขาเนี่ยจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้เพราะบ่อยครั้งที่ผู้จัดการทีมก็ต้องตกงานแล้วก็ต้องสร้างทีมใหม่อีกครั้งด้วยผู้จัดการทีมคนใหม่มันวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเทนฮากเองก็ทำทุกอย่างอยู่นะเพื่อพยายามปรับปรุงส่วนนักเตะเองเนี่ยผมพูดไปแล้วเมื่อฤดูกาลก่อนนูนี่บอกว่าจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้มากขึ้นมุ่งมั่นมากขึ้นทำงานหนักให้มากขึ้น
อืม อืม
นี่คือ mindset ของคนแบบนักเตะในยุคอีกยุคหนึ่งอ่ะ
สมัยก่อน
ใช่ไหมจะพูดว่าสมัยก่อนก็เขินลูนี่เองก็แบบ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับคือนักฟุตบอลสมัยนู้นน่ะ
อืม
เขาเริ่มเป็นโค้ชกันแล้ว
อืม
และ ไม่ประสบความสำเร็จเยอะ
ค่ะ
เขาก็เริ่มจะเข้าใจว่าอ๋อ ไอ้สมัยอัวเตะบอลอย่างเดียวเนี่ย
อืมอืม
ก็โทษแต่ คนวางแผนแต่ตอนนี้ลูนี่เนี่ยแกผ่านมากี่สโมสรและดาร์บี้
อืม อืม
เบอร์มิงแฮมตอนนี้คุมพีมัด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ้ยไม่ง่ายนี่ว่ะเหมือนแกรี่เนวิลไงไปคุมบาเลนเซียแล้วบอกผมไม่เป็นโค้ชอีกเลยเพราะฉะนั้นนี่
อืม อืม อืม
ก็ให้คุณผู้ชมดูว่าถ้านักฟุตบอลแบบเนี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยทำไมไม่ทุ่มเท
อืม
โทษโค้ชอย่างเดียวไม่ได้สิแล้วตัวเขาเองเริ่มจะเป็นผู้จัดการทีมแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ นักบอลเนี่ย11 คนเราสั่งเขาไม่ได้หมดนะ
อืม
ไม่ใช่เดียโก้ซิเมโอเน่นะใช่ป่ะ
ใช่ นะคะอ่ะแต่ทีนี้ก็โอ้โหมีข่าวไม่ค่อยดีนะคะเรื่องอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์ค่ะล่าสุดเนี่ยก็น่าจะต้องพักอยู่ที่ประมาณ
ครับ
2-3 สัปดาห์
อืม
ก็บาดเจ็บในช่วงท้ายครึ่งแรกนะคะของเกมล่าสุดนะที่ไปเสมอกับแอสตันวิลล่า
ใช่ครับ
นี่ก็โอ้โหแม็กไกวร์นี่ก็เป็นนักเตะที่เอาจริงเขาทุ่มเทนะ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ็บอีกแล้วค่ะแม็กไกวร์เองก็โพสต์ผ่าน
อืม
social media ส่วนตัวนะว่าน่าหงุดหงิดที่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บเมื่อช่วงสุดสัปดาห์แล้วก็ต้องพักไปประมาณ 2-3 สัปดาห์นะแต่ผมจะกลับมาแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม
อืม อืม จนนะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าน่าจะเจ็บเองอะ กระตุกเองซะงั้น
ใช่
อ่ะประมาณนี้นะครับข่าวแมนยูไนเต็ดคุณผู้ชมไม่ต้องไปฟังเยอะนะตอนนี้และไม่ต้องไปฟังสื่อไหนเลยนะเพราะอะไรมันยังไม่มี
ค่ะ ใช่ ก็คือ
นะตอนนี้คือนิ่งๆไว้ก่อน
สุญญากาศอยู่เอาพูดอย่างนี้ก็ได้ว่าแต่ด้วยเหตุผลที่สุญญากาศเนี่ยเพราะอะไรเนี่ยเราก็อาจเกินจะคาดเดาเนาะอย่างที่บอกอะเรื่องค่าชดเชยที่ต้องกลับมานั่งคิดเครื่องคิดเลขกันดีๆจะไปจ้างใครใหม่
มันสุญญากาศ อืม ใช่
ตัวแทนที่ถ้าจะเอาวนในเขาเรียกแหละวนลูปเดิมมันก็อาจจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมหรือแย่กว่าเดิมไม่คุ้ม
ตัวแทน ใช่ ผมกล้าพูดอยู่อย่างหนึ่งนะถ้าเป็นยุคเอ็ดวูดเวิร์ดริชาร์ดอาร์โนอะไรพวกเนี้ยผมมั่นใจเลยนะว่าเขาให้รุดคุมแล้วเพราะพวกนั้นเขาแก้ปัญหาแบบเร็วๆเร็วๆเร็วๆไอ้ยังไงโจเอลเกเซอร์เอ้าผลงานไม่ดีลงทุนไม่ต้องเยอะอ่ะปลดดิ
ผู้บริหารน่าจะต้องคิดหนัก แบบนี้ แบบ เร็วๆ
แต่นี่เขามีคนค้านเยอะไงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันต่อไปแล้วกัน
ครับ